สวัสดีครับนะครับพบกับผม The Travel by Base นะครับวันนี้เราจะพาทุกท่านมาที่วัดบ้านถ้ำนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ข้างในกันเลยนะครับ ว่าจะมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับนะ นี่นะครับบรรยากาศช่วงบ่ายๆนะครับวันนี้ก็มีคนเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ อ่ะนี่ก็จะเป็นฝั่งทำบุญต่างๆนะฝั่งถวายสังฆทานนะครับ เข้ามาก็จะมีตู้เอ่อที่วัดอุณหภูมิแบบนี้นะครับ นี่ครับบรรยากาศรอบๆร่มรื่นเลยทีเดียวนะครับ แต่เสียดายนะครับวันนี้ถ้ำปิดนะครับ ก็เลยเดี๋ยวจะให้ดูรอบๆบรรยากาศรอบๆนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับสังเกตนะครับมองขึ้นไปด้านบนก็จะเป็นบันไดเดินขึ้นไปบนถ้ำนะครับ เป็นประตูซุ้มเดินเข้าปากมังกรนะครับ สวยงามเลยทีเดียวแต่น่าเสียดายที่ถ้ำปิดนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยก็มาฟังประวัติของวัดบ้านถ้ำคร่าวๆนะครับว่ากันว่านะครับสร้างในสมัยยุคสุโขทัยนะครับ ตามประวัติศาสตร์เล่าว่ามีเศรษฐีคนหนึ่งร่ำรวยมากได้มาเห็นถ้ำที่บ้านถ้ำนี้นะครับใหญ่โตสวยงามน่าอาศัยนะครับ มีปล่องสว่างดีมีพัดลมถ่ายเทอากาศเข้าออกเสมอนะครับทำให้เย็นสบายคล้ายเข้าไปอยู่ในห้องแอร์จึงนิมนต์หลวงพ่อองค์หนึ่งชื่อว่าหลวงพ่อทองนะครับผู้เป็นปฐมเจ้าอาวาสนะครับ ซึ่งปรากฏว่าเป็นผู้มีชื่อเสียงโด่งดังทางด้านพุทธมาคมให้มาจำอยู่พรรษาที่ถ้ำแห่งนี้นะครับ อ่านี่นะครับวัดบ้านถ้ำนะครับ ก็ที่จริงก็อยากเดินขึ้นไปข้างบนมากเลยนะครับ แต่ก็นะครับอย่างที่บอกไว้นะครับถ้ำปิดนะครับ อ่าเป็นมาตรการป้องกันนะครับโควิด สิบเก้า เพราะว่าทางขึ้นไปก็ค่อนข้างแคบเลยทีเดียวนะครับ ขึ้นไปก็น่าจะ เบียดเสียดกันนิดหน่อยเนี่ยก็อาจจะนะครับเขาเป็นมาตรการของเขานะครับ ให้ป้องกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปชมทางขึ้นใกล้ๆกันเลยดีกว่านะครับอันนี้ก็ได้ขออนุญาตของทางกรรมการวัดแล้วนะครับ ให้ มาขอถ่ายทำคลิปนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้มาชมกันนะครับ ก็เข้ามาได้ใกล้สุดเพียงเท่านี้นะครับ อ่ะนี่นะครับฝั่งนี้ก็จะมีเจ้าอาวาสของวัดบ้านถ้ำนะครับ คอยให้พรนะครับ คนที่มาสักการะนะครับ มาทำบุญนะครับ ก็มานะครับถวายสังฆทานที่จุดนี้ได้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นจุดบริการนะครับของฝากต่างๆนะครับ ร้านอาหารต่างๆ หรือของฝากต่างๆนะครับก็อยู่ที่บริเวณนี้หมดเลยนะครับ ใครที่จะมาวัดบ้านถ้ำนะครับ ก็มาได้ที่ วัดบ้านถ้ำนะครับตำบลเขาน้อยอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ